ครับผมมีของใหม่มาเล่นนะครับผม นะตัวนี้เป็น ชานะแต่ไม่ใช่ชาธรรมดาครับ เป็น
หมอคอมรีวิว
แคปซูลชาครับผมเปิดยังไงครับเนี่ยผมอยู่กับอีเนาะ นี่ครับ นี่คือ Nespresso Compatible ครับผมก็คือปกติถ้าใครคุ้นเคยกับแคปซูลแบบนี้ก็เป็นแคปซูลสำหรับเครื่อง Nespresso ทำกาแฟนะครับ แต่ตรงเนี้ย เขาใช้ในส่วนของชาครับผมข้างในเป็นชาเออร์เกรย์นะครับ ยี่ห้ออะไรนะอีไม่แน่ใจเนาะเพื่อนๆดูเอาเอง แต่เห็นถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกชาตา
ชา
นกยูงเนาะ
ชา
ครับเพื่อนๆถ้าใครที่มองเห็นดูเอาตามหน้ากล่องนะ
B R I
B R I
I S T A
B R I
B R I S T A
S T A
พิตรา
Vista Vista โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนี่อันนี้เครื่องอยู่ที่บ้านเราใช่เป็น
เดี๋ยวเปิดให้
Duchess นะครับ สามารถที่จะทำกาแฟแคปซูลของ Nespresso Compatible ได้ แต่ของยี่ห้อ Duchess นะ
นะเดี๋ยวอีเอาใส่
ตอนนี้ อีเอาใส่ให้หน่อย ก็วางแคปซูลลงไปตามปกติ แล้วก็ปิดฝาดังตึกกดลงไป แล้ว กดได้ไหมครับอีครับ
ได้
ได้แล้วได้แล้วตรงนี้ตรงนะนี่ครับ
จะเปิด ตรงตรง
วิธีการเปิดก็กดแค่ปุ่
เออ
มเดียวตัวนี้นะ
เออ
กด
กด
ตัวนี้เครื่องนี้ดีหน่อยมันมีเสียงดังติดให้เรารู้ว่าเครื่องติดแล้ว แต่ว่าเราต้องรอประมาณสักถึงไม่ถึงนาทีเนาะ
ไม่ถึงอ่ะที่แป๊บเดียว
แต่ถ้าอีมองอยู่ตอนนี้เขามีสัญลักษณ์ไฟกระพริบอยู่ใช่ไหมั
กำล งกระพริบ
สีอะไรครับอี
สีขาว
แล้วถ้าเขาหยุดกระพริบคือกดได้
ใช่
แล้วตรงนี้ตัวนี้เราเคยรีวิวไว้แล้ว
ตรงนี้
ตรงนี้ที่ใส่น้ำที่ใส่น้ำอยู่ด้านหลังนะครับ
ที่ใส่น้ำ
เปิดฝาใส่น้ำได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นคันโยกว่าเราต้องการ ระดับน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมครับอันนี้เนาะนี่ครับตอนนี้เราโยกไปที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนมันยังไม่หยุดต้องให้ไฟมันหยุดก่อน
อ๋อต้องให้ไฟหยุดก่อนต้องให้ไฟหยุดก่อนนะครับผม อันนี้เราตามเวลาจริงเลยเนาะว่าเครื่องจะใช้เวลากี่วินาทีหรือกี่นาที นะครับสำหรับ Duchess ตัวนี้เครื่องทำกาแฟแคปซูลที่รองรับ
เห็นละ
Nespresso Compatible เรียบร้อยแล้ว
ห้าเรียบร้อยแล้วนี่อยู่ที่ระดับห้า
แล้ว ถ้าเราอยากจะลดก็หมุน
แล้วก็เลื่อนเข้าหาตัว
ก็เป็นคันโยกนะ ถ้าโยกมาทางซ้ายคือ ลด แต่ถ้าโยกไปทางขวาคือเพิ่มได้สูงสุดคือระดับ 8 5นะ
คือเพิ่ม นี่ห้า
ถ้าสูงสุดตรงนี้คือน่าจะ 8 เลย
แปด
8 น้ำก็น่าจะเยอะนะ200 กว่ามิลนะ
ใช่ใช่
เอาเท่านี้ได้ไหมครับ ประมาณตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าก็ได้ห้า
5 นะ แล้วเวลาจะกดก็แค่กดปุ่มนี้ทีเดียว
เดี๋ยวว่าเอาแก้วตั้งก่อน
เอาแก้วยังไม่ได้ตั้ง ด้านหน้าเป็นที่วางแก้วนะครับผม ตรงฐานข้างล่างรองน้ำได้ด้วย แล้วก็ สามารถเลื่อนระดับสูงต่ำได้ แต่นี้เราอยู่ต่ำสุดนะ
เออ นี่อยู่ต่ำสุดละ
งั้นอีกดเลยแล้วกันครับ
แล้วนี่กดนะ
กดตึ๊ก เขาก็จะดูดน้ำขึ้นมาจากถังด้านหลัง แล้วก็ ไปใช้ความดัน 19 บาร์นะครับเพื่อดันเข้าแคปซูลแต่ตรงนี้ไม่ใช่แคปซูลกาแฟเป็นแคปซูลชา ตัวนี้เป็น Earl Grey นะครับ กลิ่นมาไหมครับอีครับตอนนี้น้ำไหลยัง
ไหลแล้ว
ตรงนี้เดี๋ยวผมส่งตอนนี้น้ำก็ส่งไปตรงที่ไหลยังครับอี ตรงนี้เหรอตรงนี้นะ
เนี่ยเออเนี่ยกำลังไหลอยู่
กำลังไหล
อืม
กำลังไหลอยู่นะครับ
อ่าเนี่ยกำลังไหล
ครับ โอ้โห เครื่องสั่นนิดนึงเนาะเครื่องนี้เราใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับพอดีเอามาให้อีใช้ที่บ้านท่าพระนะครับผม
อืม โอเค โอเคละเสร็จละ
แล้วก็วิธีการที่เราจะเขาเรียกว่าเอาเราต้องเอาแก้วออกก่อนใช่ไหมเอาแก้วออกก่อนเผื่อแก้วออกก่อนคราวนี้ร้อนนะครับน้ำจะประมาณ95องศานะร้อนมากใช่ไหมครับอี
เอาแก้วออกก่อน อืมใช่ร้อนมาก
อยู่ไหนครับอีไหนแก้วส่องไปนี่ หอมไหมหอมไหมเพื่อนๆ
หอม
หอมเนาะ นี่นะครับ
เนี่ย
แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ตัวเครื่องเนี่ย
อย่าเพิ่งยกนะ
เราดึงตัวนี้ออกมาปั๊บแล้วเขา
เม็ดมันจะหล่น
จะเอาตัวแคปซูลเนี่ยใส่ลงไปในถังด้านล่างนะครับผมซึ่งสามารถเก็บได้ประมาณ 5-10 แคปซูลเลยใช่ไหม
ได้ได้ได้
ก็สามารถที่จะทำไปเรื่อยๆพอ5วันเรากินวันละแคปซูลเนี่ย5วันก็สามารถที่จะเอาออกไป
เสร็จ เอาออกมาล้าง
ล้างทำความสะอาดแล้วทิ้งแคปซูลให้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหตรงนี้ร้อนเรายังกินโชว์ไม่ได้อ่ะอีครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามตรงเนี้ยแคปซูลชาเนี่ยเราก็จะทำรอบ2รอบ3แต่มันจะจางลงเนอะ
หอมหอม
ตัวนี้ ผมจำไม่ได้นะครับเพื่อนว่า ซื้อที่ไหนอย่างไรแต่ว่าพอดีไปเดินงานงานหนึ่งมาแล้วเขาบอกมีแคปซูลชาค่ะใช้กับเครื่อง Nespresso Compatible ได้เพื่อนๆลองหาคำว่าแคปซูลชาดูใน Lazada Shopee เหมือนจะมีเหมือนกันใครมีเครื่อง Nespresso อยู่หรือเครื่องที่ Compatible กับแคปซูลของ
มองไม่เห็นเอง
Nespresso นะครับก็สามารถที่จะลองหาซื้อมาทำกินกันดูตอนที่ผมไปลองดูเนี่ยตัวนี้ Earl Grey นะครับจะมีพวกชามิ้นท์ด้วยจะมีชาไทยด้วยลองดูหลายๆตัวก็10แคปซูลกล่องนี้ก็ตอนนั้นจำได้150หรือ180เนี่ยครับผมก็ลองหากันดูครับมารีวิวของใหม่ทดลองเล่นกันดูอีลองชิมแล้วอร่อยไหม
อร่อยหอม
อันนี้ทำไปกี่แคปซูลแล้ว
สอง
วันนี้พอดีกลับมาเที่ยวบ้านท่าพระก็เลยให้อีลองกดให้กินดูนะครับเพราะที่บ้านตัวแคปซูลตัวปกติเนี่ยที่เป็นรูปถ้วยเนี่ยผมตอนนี้ที่บ้านไม่มีนะ
อืม
<laughs> ก็เลยเอามากดที่บ้านท่าพระนะครับโอเคลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม